สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูเส้นในลักษณะที่มันให้โทษใครมีเส้นลักษณะต่อไปนี้ต้องระวังให้ดีนะครับไว้ใจใครมากเกินไปก็ไม่ได้ให้ความสนิทกับใครเกินไปมากก็ไม่ได้ มือนี้จึงให้ชื่อว่าสนิทกับใครเกินไปมากก็ไม่ได้นะครับ เอามาดูในลักษณะของตัวเส้นก่อน มือนี้เป็นเส้นที่เล็กๆคมๆนะกลัวท่านผู้ชมจะมองเห็นไม่ชัด ก็เลยจะใช้ สีค่อนข้างจะ ชัดขึ้นมาหน่อยนะครับ ลักษณะเส้นก็คือส่วนนี้เลยนะครับเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเกาะ แต่เป็นเกาะเปิดเกาะที่ยังไม่ปิดสนิท โทษของมันก็ให้โทษเดือดหลายเหมือนกันเนี่ยคือลักษณะส่วนนี้ นี่อีกเส้นหนึ่งที่มันฉีกแหลมขึ้นมา
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ที่มันให้โทษนะครับคือมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นเกาะ เกาะเปิดนั่นแหละก็ไม่เหมือนแล้วก็คือเกาะเลยแหละเป็นเกาะเปิด มันฉีกลงแล้วก็ไปติดเข้ากับตัวนี้เส้นวาสนากับเส้นธุรกิจ มันคือการเงินการงานคำพูดคำสัญญาเอกสารอะไรพวกนี้ ไว้ใจใครไม่ได้นะใครที่มีเส้นในส่วนนี้ มาประมาณนี้เส้นแล้วก็มันก็จะมี และมันก็จะมีแนวเส้นที่ฉีกลงด้านล่างแตกเป็นฝอยๆเป็นหลายเส้นนะครับ จุดนี้มันก็เป็นจุดที่ บ่งบอกถึงว่าลักษณะของงานที่ทำเนี่ย มันเป็นงานที่ ยังถือว่าไม่มั่นคงดีนัก แต่ข้อที่มันส่งมาให้เจ้าของมือก็คือเป็นในลักษณะของความต้องการความสำเร็จความพยายามการดิ้นรนที่จะยืนหยัดอยู่บนลำแข้งลำขาของตัวเอง ไอ้การที่มันเส้นแตกฉีกลงข้างล่าง แต่มันก็ยังเป็นลักษณะเป็นเกาะไหมเกาะยาวๆตัวนี้อีกเนี่ย มันจึงส่งผลเสียในด้านของการเงินหลักทรัพย์ การงาน และปลายทางของวาสนาก็มาเสียอีกเนี่ยตรงปลายนี้ ก็ดันมีเส้นมาขวางอีก ก็เป็นจุดเสียของวาสนาด้วยเหมือนกันนะ จุดที่มันเป็นเกาะนี่ก็ร้ายพอดูแล้วนะเป็นเกาะลักษณะเกาะเปิดเนี่ย ก็ยังมาเจอวาสนาที่ ไม่สมบูรณ์อีก พอมาดูกับมืออีกข้างหนึ่งครับมือขวาเนี่ยมันก็มีลักษณะของเส้นที่มันอยู่บนเนินของหลักฐานเนี่ยก็คือเส้นนี้ก่อนนะ ก็เป็นจุดเสียอีกเหมือนกันนะ จุดนี้มันก็กลายเป็นลักษณะคล้ายเป็นเกาะยาวๆรูเรียวอีกเหมือนกันเนี่ย ในส่วนของตำแหน่งของเนินหลักทรัพย์เนี่ยนะ เนี่ยมันก็มีลักษณะเสียแล้วก็ยังมีเส้นวิ่งเข้ามาชนอีกนั่นหมายความว่าทรัพย์สินที่ดินของเจ้าตัวที่มีอยู่เนี่ย มันคล้ายๆกับว่าถูกริดรอน ถูกริดรอนถูกยึดอย่างนี้ด้วยนะ เพราะมันจะได้เส้นตัวนี้จากเนินตำแหน่งเนินโด่งเนี่ย เป็นเส้นเดือดร้อนร้อนใจเข้ามาเนี่ย ชนเข้าไปหาเส้นวาสนาอีก หมายความว่าถ้าที่ที่มีอยู่อาจจะถูก คนในครอบครัวแหละ ยึดเอาไว้ก็ได้อย่างเงี้ยนะก็คือแนวลักษณะที่มันเป็นเส้นเล็กๆวิ่งชนเข้ามา ในตำแหน่งที่เป็นเกาะ วกกลับมาดูมือข้างซ้ายอีกทีจุดที่เป็นปัญหาอีกจุดหนึ่งก็คือส่วนนี้ เส้นสีฟ้าในตำแหน่งของเนินสุขที่เส้นวิ่งเข้ามาหาตำแหน่งเนินหลักฐาน เส้นหลักฐานก็ลากยาวไปติดกับเส้นร้อนใจอีกเดือดร้อนอีกตัวนี้แล้วตำแหน่งนี้ก็ยังเป็นเกาะแตกๆอีกเนี่ยมันก็เสียอีก มันก็มักจะเดือดร้อนในเรื่องของทรัพย์สินการเงิน ที่คนในครอบครัวนั่นแหละเป็นคนทำให้ถึงบอกว่าสนิทกับใครมากเกินไปก็ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเนี่ยโดนหมดนะครับ เพราะวาสนามันเป็นจุดเสียมันมีเส้นเดือดร้อนนะวิ่งเข้าไปชน อย่างหนึ่งการที่มันเป็นเกาะอย่างนี้ติดกับเส้นวาสนาแบบนี้ มันหมายถึงการเป็นหนี้อันนี้แหละคือตัวก่อนนี่มันเลยกลายเป็นหนี้เป็นสินที่เยอะ ถูกคนอื่นเอาเปรียบเสียเปรียบก็คือต้นของวาสนาแบบนี้บอกว่าเส้นนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารคำพูดที่มันไม่เป็นไปตามที่ตกลง คำว่าโดนโกงถูกรัดเอาเปรียบมันจึงหนีไม่พ้นคำเหล่านี้ที่เข้ามาในชีวิตนั่นเองนะครับผู้ที่มีเส้นวาสนาเป็นแตกเป็นเกาะเป็นเสียเนี่ยในตำแหน่งเนินพลูโตและเนปจูนเนี่ยมันจึงให้โทษร้ายหนัก นี่คือจุดเสียในมือนี้นะครับ จุดบอดอีกจุดหนึ่งก็คือเนินพฤหัส บุคคลใดที่มีลักษณะของเนินพฤหัสที่ดูกว้างบีบให้เนินบีบล้นเข้ามาในเนินเสาร์มันมักจะเป็นในลักษณะเสียเปรียบคนอื่นถูกคนใกล้ตัวนั่นแหละเอาเปรียบก็คือตัวนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องคนในครอบครัวด้วยคนที่ตัวเองเข้าไปสนิทด้วยเหมือนกัน กว้างเยอะมันก็คือใจดีเกินไปมักขาดความระมัดระวังตัวก็เลยเป็นจุดบอดอีกจุดหนึ่งนะครับส่วนดีมันก็มีเยอะไม่ใช่ไม่มีนะในมือนี้ส่วนดีๆก็มีเยอะแต่วันนี้นำเสนอในส่วนที่มันเป็นจุดบอดก่อนนั่นเองนะครับก็เลยจะเอาประมาณนี้ก่อนนะครับว่าเดี๋ยวจะไม่ทัน 10 5 10 นะครับ <laughs> สวัสดีครับ